สวัสดีค่ะ สวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ วันนี้เราจะพาไปส่งผักให้ลูกค้ากันนะคะ ก็จะมีกระหล่ำดอก 10 โล ส่งด่วน กวางตุ้งผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็ช่วงเวลารถติด ภายในระยะเวลา1 ชั่วโมงดูซิว่า เราจะไปทันไหม นี่เลยนะคะ ลูกค้าเอาบ่าย อันนี้ก็บ่ายแล้วนะ รถติดด้วย ทีแรกว่าจะไม่ส่งก็เอาลูกค้าไว้ก่อนนะ อันนี้เราส่งในเมืองนะคะ นี่ ใกล้ถึงแล้ว บอกลูกค้าบ่ายๆก็บ่ายจริงๆอ่ะ <laughs> ทำงานเร่งกับเวลา เมื่อเช้านี้ก็ส่งไอ้ ผักกาดหรือว่าผักกาดหอมอะไรเรียกอีกอย่างนึงก็ว่าสลัดเนาะ ตัดผักแต่เช้า อันนี้ก็ถึงประปาแล้วนะคะ นัดลูกค้าบ่ายๆ นี่นะคะ ข้าวยังไม่ได้กินนะ นู่นเดี๋ยวเราไปจอดรถฝั่งโน้น นี่นะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเรา จอดตรงอนุสาวรีย์นี่ค่ะ ขับเองถ่ายเอง นี่เดี๋ยวเราไปส่งผักลูกค้ากันเลย แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ